เอาละค่ะคุณผู้ชมไปต่อเนื่องกันที่สหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์หลังจากที่ได้รับเลือกให้เป็นประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบห้า แต่ว่าก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่ายังมีหลายคนออกมาแสดงความไม่พอใจและไม่ชื่นชอบซึ่งล่าสุดค่ะไปแสดงออกกับอิวานกา ทรัมป์ซึ่งเป็นลูกสาวแท้ๆของทรัมป์เหตุการณ์เกิดขึ้นบนเครื่องบินสายการบินเจ็ตบลูค่ะคุณผู้ชมมี website ที เอ็ม ซี และสำนักข่าว เอ บี ซี News เขารายงานค่ะว่าเจ้าหน้าที่ของสายการบินนี้ต้องพาตัวชายคนหนึ่งลงจากเครื่องบินเพราะว่าไปด่าทอลูกสาวของโดนัลด์ทรัมป์ในขณะที่เขากำลังจะเดินทางไปพักผ่อนที่ฮาวาย ที เอ็ม ซี ให้ข้อมูลนะคะบอกว่าผู้โดยสารคนนี้พูดกับอิวานกาบอกว่าพ่อของคุณกำลังทำลายประเทศของเราแล้วก็ตั้งคำถามไปที่อิวานกาด้วยนะคะว่าทำไมถึงขึ้นมาอยู่เครื่องบินลำนี้ทำไมไม่ไปอยู่บนเครื่องบินส่วนตัวของตัวเองทางด้านสายการบินเจ็ตบลูค่ะก็ออกแถลงการทางอีเมลยืนยันหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะโดยบอกว่าผู้โดยสารคนนี้ถูกลักถูกพาตัวลงมาจากเครื่องบินแล้วก็บอกว่าการที่ต้องนำผู้โดยสารคนหนึ่งลงจากเที่ยวบินไม่ใช่การตัดสินใจง่ายๆค่ะก็ต้องมีการปรึกษาหารือกันจนในที่สุดก็ได้รับบทสรุปนะคะว่าผู้โดยสารคนนี้สร้างความขัดแย้งบนเครื่องบินทำให้ผู้โดยสารคนอื่นๆรู้สึกว่าเรื่องอาจจะลุกลามบานปลายใหญ่โตได้ส่วนทางด้านคณะเปลี่ยนผ่านของโดนัลด์ทรัมป์ก็ยังไม่ได้มีการออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะซึ่งในช่วงคริสต์มาสรวมไปถึงปีใหม่โดนัลด์ทรัมป์และครอบครัวก็จะมีกำหนดเดินทางไปเฉลิมฉลองที่รีสอร์ทมาอาโกล่าอยู่ในบาร์มบีชที่รัฐฟลอริดานะคะทางด้านสำนักข่าวรอยเตอร์ก็ไม่ได้ออกมายืนยันผู้ชายที่ไปด่าลูกสาวของโดนัลด์ทรัมป์คนนี้แต่ว่าสำนักข่าว บี บี ซี ออกมาบอกนะคะว่าก่อนหน้าหลังจากที่เกิดเหตุค่ะคุณผู้ชมมีคนใช้ Twitter คนหนึ่งซึ่งเป็นคนรักร่วมเพศเนี่ยนะคะเขาก็ระบุค่ะว่าสามีของตัวเองได้ไปเจอกับอิวานการวมไปถึงจาเรดคุชเนอร์สามีของอิวานกาไม่นานก่อนที่จะขึ้นเครื่องบินก่อนที่จะเดินทางไปฟลอริดายืนยันค่ะว่าสามีของตัวเองแค่แสดงความไม่พอใจด้วยน้ำเสียงที่สงบและพนักงานของเจ็ตบลูก็บังเอิญได้ยินพอดีเลยจึงต้องเชิญตัวลงจากเครื่องบินค่ะ